โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยอยู่กับผมโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy กันอีกแล้วในเกม Free Fire อะครับ
สวัสดีครับผม
ซึ่งวันนี้พี่ขวัญเขาบอกว่าเขาจะมาแบกอะครับนะเขาไปแอบเล่นมาแบบเป็น
<laughs>
rank Gold แล้วอะซึ่งวันนี้พี่ก็แต่งตัวมาแบบสีทองเลยนะเพื่อดึงตัวเองขึ้นสู่ rank Gold นะเพราะว่าพี่ขวัญอะเขาแอบเล่นจนเขาขึ้นโกใช่ไหมเขาก็ต้องมาแบกพี่ได้เขาบอกว่าเขาเก่งมากเขายิงได้
ว้ายได้ไหมเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะยิงได้หรือโดนยิงกันแน่นะแต่ดูนี่
อะไรเยอะ
กามตูด
อี ตูดเม
แล้วดูเราต้องมาแตะอ่างมาจับตรงจับตูด
นนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
โอ้โห
เขาจับตูดเขาต่อยตูดต่างหากล่ะอุ้ยของฟรีของฟรี
ของฟรีไม่มีในโลก
อะไรอ่ะอ๋อของหมด
ของหมดแล้ว
ของหมดแล้วของหมด
เฮ้ย
เขาเปิดอีกแล้วเขาได้หนึ่งเพชรได้สองเพชร
ของหมดทำไมเห็นทันวะ
<laughs> ต้องรีบมากดหน่อย
หมดทุกอันเลย
โอ้ยด่านเกาะสวรรค์ลงไหนดีอะเกาะสวรรค์
เกณฑ์นำเลย
เขายังไม่เคยลงที่หอดูดาวมันจะไกลไปไหม
ไกลไปไม่ถึง
จริงเหรองั้นเมืองคาตูลิสติว่า
เออ
เดี๋ยวโดดเองพี่รอพี่แป๊บ
เนี่ยเดี๋ยวถึงตรงนี้ค่อยโดด
รอพี่แป๊บนะ
เนี่ยโดดเลยใกล้สุดแล้วเนี่ย
เธอเป็นคนโดด <laughs>
เอาเราไม่โดดเองล่ะโหล
ไม่กดโยนมาให้เขาเธอเป็นหัวฮัลโหล
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
ไม่บอกล่ะบินลงชนป้าย
ล่อนซ้ายล่อนขวาล่อนซ้ายล่อนขวาเดี๋ยวก็ถึง
บินลงชนป้าย
เออดูจะไม่ถึงแฮะทำไมฉันไม่ถึงแฮะ
ถึงเฮ้ย มีคนป่ะ
เทคนิคของเราก็คือลง safe safe ก่อนนะทุกคนไม่มี ลง safe safe ก่อนให้ได้ปืนก่อนแล้วค่อยไปยิงกับเขา
รู้สึกว่า ตาที่แบบ ไม่ได้เอาอ่ะเธอบอกว่าลงบวกบวกเลยแล้วเธอก็ตายจริง
<laughs> ไม่เอาใครเขาลงบวกกัน
เราเผากันตรงนี้แหละ เราเผากันตรงนี้แหละ
ใครเขาลงบวกกัน
เธอไงเธอบอกเนี่ยลงพีคเลยเราบอกอยู่ว่าเนี่ยพีคอะลงไปโหดนะเธอก็บอก
<chuckles> เออ
ลงเลยไปเธอเอาถังปะ
อะไรถังน้ำมันเหรอ
เออ <laughs> ที่มันสวมหัว
ไม่เอามันใหญ่เป็น
เฮ้ย
ตรงเรามียาอีกนะ
เฮ้ย เธอมีคนยิง
ที่ไหน
มันยิงมาจากแถวแถวเนี้ย
นั่นไงปะนั่นปะนั่นปะ
เฮ้ยนี่ตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้ว
โอ้ทางที่เรามา
อุ้ย ไม่ตาย
เขายิงโดนอยู่นะเขายิงโดนประมาณ 60 60 70แล้ว
ไม่ตาย ไม่อยู่ตรงเขาไม่อยู่ตรงเขาตัวหนึ่ง
ตรงเขาก็มีหลังต้นไม้ที่เราทางที่เราเดินมา
เรียบร้อยแตกตายแล้ว
ดาวดาวเธอดาวดาวดาว
ตัวเขาตายแล้ว
มันมีสองตัวเธอตรงต้นไม้
เฮ้ยเอ้ยมีคนขับรถมามีคนขับรถมา
เห็นแล้ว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  มีสองคันเลยอะตรงนั้นมันตายยังอะตรงนั้นเพื่อนมันไปช่วยอะ
เอาขับไปไหนเหรอเฮ้ยมีคนกระโดดมาจากโกดัง
เธอเอา มันชุบกันเรียบร้อยแล้วเขายิงมันดาวแต่มันชุบกันแล้ว
นี่ตัว มันอยู่ตรงโกดังอะตรงเขาอะ
มีคนไปชาร์จเธอเหรอ
ไม่อุ้ยลุ้นระทึก
เดี๋ยวเขาไปหาเดี๋ยวเขาไปหา
อันนี้เรายังอยู่ในวงอยู่ไม่เป็นไรปลอดภัย
เฮ้ยเธอข้างบนมีคน
วันไหน
ทางทิศ NE 60เห็นไหมชุดแดงวิ่งอยู่ตรงท่อปฏิกูลใหญ่ๆเขายิงไปแล้วตาย
NE โอ้ย ยิงได้ไงเขามองไม่เห็นเลย
<laughs>
ถ้ายิงไป2ตัวแล้วเหรอเขาฆ่าไปตัวหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้วมันตายเลยอ่ะตัวเนี้ย ตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
แต่พี่จะพาไปเก็บศพอ่ะน้อง
เกาะเราจะพัง
ไม่มีเกาะเหรอ
ใช่เกาะเราเวล2เองหมวกเวล1อ่ะคิดดูดิ กระจอกก็ง่อยมากเลยนะ
เธอข้างหน้าคน
ไหนโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหน้าโดดอยู่น่ะข้างหน้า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 
เข้าบ้านไปแล้ว
โอเครอ
วิ่งเลยเข้าบ้านมันวิ่งมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มันไม่ได้เข้าบ้านมันวิ่งออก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 โอเค
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา ไปไหนแล้ววะ
ว่ายน้ำปะโอ้ยนี่
เฮ้ยอยู่นี่
ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วมันวิ่งมันวิ่ง
เราไม่มีลูกซองนะ
โอเคเขาไม่ลูกซองเขาไม่ลูกซองเขาไม่ลูกซอง มันหลบอยู่หลังบ้านเขายิงลูกซองใส่มันดาวดาวเธอดาว
เธอโดนเราโดนเราโดนเราโดนโดนจากไหนไม่รู้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กายวอหน่อย
โอ้ไอวอใช้หมดแล้ว
โอ้เดี๋ยว โอ้แล้วไปใช้การตัวเอง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตายแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออมันอยู่ แล้วเล็งพื้นทำไมอะ
มันยิงไม่โดนไงแป๊บนึงนะ เพิบเพิบเพิบโอ้
ไม่โดนอะไรเลย
โหยิงแบบนี้
ยิงลม
ไม่ไหวนะครับ
ลูกซองเลยระยะเนี้ยลูกซองยิงได้
ยิงลมคมกริบครับ ได้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงเปลี่ยนอยู่ เออ
<laughs> ทำไมเดินช้ากว่าเขาอ่ะ
นั่นดีเกือบได้แล้วว่ะ เขาขอโทษเมื่อกี้เขามีไอวอล4อันใช่ป่ะแล้วเขากดรัวๆไว้แล้วมันวาง4อันเลย
แล้วกดรัวทำไมอ่ะ
เขาตกใจอ่ะ
โอ้ยจบแล้
ได้อยู่
ว
เราได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่6
เย้ได้อยู่ แรงขึ้นเปล่า
ไม่ขึ้นอีกตาหนึ่งอะถ้าชนะได้แบบถ้าเล่นไปลึกๆอะขึ้น มากด
เออจัดไป
แบบผมหน่อยดิครับพี่ขวัญครับ
ก็มาดิคร
ขอัเข้มๆเลยนำเดี๋ยวครึ่งแมปแหละ
บเดี๋ยววันนี้เราจะไป เรา จะไปค่ายกักกัน
ครึ่งแมปแหละ ถึงไหมนะถึงไหม
เราจะไปค่ายกักกันถึงตรงนี้นิดเดียวเอง
เออไป
ไปละ
โอ้มันโดดโอ้โหเครื่องบินมันก็บินไปไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอทำไมเขาเดินหน้าไม่ได้อะ
เธอกดอะไรเนี่ย
ทำไมเขาเดินหน้าไม่ได้เปลี่ยนแผนไม่ลงแล้วตรงนั้นอ่ะนี่แหละเราจะพุ่งลงตรงนี้แหละ
อะไรของพี่ขวัญเขาวะ
<laughs> ทุกคนเมื่อกี้มันกดเดินหน้าไม่ไปอ่ะ วันนี้มีคนลงปะ
แล้วแบบมี
ม
แล้วแบบเครื่องบินเขาก็บินไปแล้วเว้ยเขากดบินเขากดลงตัวเนี้ยงงมากเลย
ีหนึ่งคน ระวังนะบ้านใหญ่มีนะบ้านน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลไหน
น้ำตาลด้านซ้ายเธอไม่ได้มองเลยเหรออ่ะ MP5 ไหม
เฮ้ยมีเหรอ เฮ้ย
มีทอมสันด้วย
เขาที่ยิงคนทางซ้าย
นั่นแหละคนมันอยู่บ้านตึกน้ำตาล2ชั้นตรงเนี้ยข้างหน้าบ้านเรา
ไม่มันมาแล้วมันมาแล้ว กูยิงไม่โดนเลย
อ๋ออ๋ออ๋อมันเข้าบ้านน้ำตาลไปแล้วใช่ปะ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
โอเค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  ตามดิ มันมีคนเหรอ
ป่าป่าป่าไม่มีคนยิงมาทางขวาอ๋อเคนยิง
อ๋อตกใจ ใช่ใช่นี่เขายิง เอ๊ะแต่ที่เขาเห็นมันน่าจะคนละคนกับคนนี้นะ
เขาระเบิดวางไว้ดีกว่า
แล้วถ้าเกิดเขาเดินไปโดนมันจะตู้มไหม
ไม่รู้อ่ะเขาวางไว้ตรงประตูอ่ะ
เอ้า ถ้าเขาเดินไปโดนแล้วตู้ม เขาตายทำไง
ก็สวยไงคะ
เธอไม่รักษาเราเลยอ่ะ
<laughs> ไม่น่าทำเลยนะคะ
เธอไม่รักษาเราเลยเหรอ
<laughs> ไม่น่าทำเลยอ่ะหรือว่ามันคนเดียวกันแล้ว KN เขาจำผิดวะ
ก็ไม่แน่ใจ
อุ้ยปืนเทพ
งั้นก็อาจจะใช่ ปืนอะไรเหรอเฮ้ยเขาเจอคน เออเออเออมันดาว
ก็ดีแล้ว
เฮ้ยมีคนนึงมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนอีกคนนึงเธอช่วยเขายิงหน่อย
ไหนไหน
นั่นไงอยู่ตรงกลางเลยช่วยเขายิงหน่อยแป๊บนึงเขาฮิวก่อนนะ เธอระวังนะเธอยิงหลบหลบหน่อยนะ
ล้มแล้วตายละตายละตายละมันมีคนยิงมาจากข้างหลังอีกเขาได้ยินเสียง
โอเค
มันยิงมาจากไหนวะมันหายไปแล้วอะ ตอนนี้เขาไม่มีปืนระยะประชิดเลยนะเฮ้ย เสียงอยู่ใต้ตีน
นั่นไงอยู่ล่างล่างบ้านเธอ
มันขึ้นบ้านเขาปะ
ยังยังยัง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่าจะขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเมาค้างไอ้ปืนเกมค้างมันยิงเองไอ้ what the fuck
<laughs> มันอยู่ข้างล่างเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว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 
ปืนมันเกมมันยิงเองเฉยเลย ไม่ได้ยิงเลย ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ขอบบ้านมันอยู่ขอบบ้าน
ไม่มี
มันวิ่งอยู่ขอบบ้านนี่แหละ
โอ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เอ้าพอได้ยินมันวิ่งอยู่ขอบบ้านอ๋อบันไดมันอยู่ตรงนี้
โอ้
ไปนะ
อยู่นอกหน้าต่าง
เออ
โอ้ย้
โอ ย มันขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
แล้วไอ้เกมไอ้โปรแกรมบั๊กแม่งยิงเองเฉยเลยอ่ะแล้วยิงไม่ได้มันคุมเมาส์ไม่ได้ในตอนนั้นมันยิงยิงยิงอย่างเดียวแหละมาดูกันนะฮะว่าพี่ขวัญจะพาไปถึงเท่าไหร่ ตอนนี้เราติด top 10แล้วนะน่าจะนะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ที่1ไปเลย เฮ้ยเห็นมาล่างบ้านแล้วแต่ไม่รู้มันขึ้นมาตอนไหน
อืม
แต่อย่างสิ่งอ่ะ
ประเด็นคือ ทางที่มันวนๆมันคือบันไดพอดี
เฮ้ยเธอสายมือมีคน ซ้ายขวาหันไปอีกไม่ใช่ตรงนี้
ไหน
เออตรงนั้นแหละตรงเสาอะเสาอะ
ในเมืองเหรอ เสาไฟฟ้า
เสาทางซ้ายไม่รู้จักเสาไฟฟ้าเหรอนะตรงใหญ่ๆน่ะ
เสา <chuckles> เดี๋ยวนะ อ๋อ
เออ
โอเค
แต่มันวิ่งเข้ามาแล้วมั้งไม่รู้ว่าเธอหันหน้าหนีอ่ะเขาไม่รู้เลย
ไม่เห็นนะเธอตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ใช่มุมนี้ไงมันเดินไปทางอื่น เนี่ยมันเดินเข้าไปทางขวาเนี่ยแต่ไม่รู้มันเดินไปทางไหน
อ๋องั้นก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปตอนนี้เหลือ8 คนนะสิ
ปล่อยไปได้ไงล่ะมันอยู่แถวนี้แหละ
ที่ไม่คนอื่น
ยังไงข้างหน้ายังไงข้างหน้าสองคน
อ๋อเห็นแล้ว
สองคน
โอ้โหสองคนแบบนี้พี่ไม่รอดหรอกครับ
แล้วว่าไอ้วอลสองชั้น
ไว้ว่าสองอันอีกแล้ว
มันชาร์จนะ มันยิงระเบิดมา
ไปแล้ว ไปแล้วเออระเบิด
ถ้าระยะประชิดถึง
โอ้โหปากันขนาดนี้
ระยะประชิดถึงลูกซองเออ
ปาขนาดนี้ปาขนาดนี้พี่ไม่ไหวนะ
ออกมายิงทำไมก็รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่งออกมามุมที่เขายิงได้เฉย
สองคนดูหนูทำไม่ได้อ่ะ
เรารอเพื่ออะไรครับเอ้ยแต่ท็อปสูงขึ้นนะฮะ
เท่าไหร่ครับ
เอ้ยขึ้นโกหนึ่งเหรอว่าพี่ขวัญเขาแบกขึ้นโกจริงว่ะ เรียกว่าแบกได้เหรอวะถามจริง
ว่าได้ที่สี่ว่า เฮ้ยเขายิงตัวหนึ่งล้มทำไมเขาได้แค่คิวเดียว
ก็คิวเดียวยิงตัวหนึ่งล้มได้คิวเดียว
ไม่เขายิงตัวก่อนจำได้ไหมไอ้ตัวที่มาสองตัวแล้วเขายิงตัวหนึ่งล้มก่อนแล้วเธอไปยิงอีกตัวหนึ่งทำไมเธอได้คิวสองคิว
เขายิงสองตัวนี่
เขาอะเป็นคนยิงดาวหนึ่งตัวก่อนอะจำได้ไหมแล้วเขาบอกว่าให้เธอมาช่วยเธอก็มาช่วยยิงอีกตัวหนึ่งตาย
ก็เออไงก็ยิงอีกตัวหนึ่งเธอยิงตัวเดียวไงเขายิงก่อนหน้านี้เป็นตัวหนึ่งที่มันมาชาร์จเขาอะก็เลยเป็นสองตัวไง
เหรอโอเค
เออ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่รู้พี่ขวัญเขามาแบกหรือเขามาอะไรนะยังไงก็ตามนั้นแหละครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้พี่ก็ rank Gold แล้วนะครับน้องๆ
ครับผม
ต่อไปเราจะมุ่งสู่ rank Plat ให้ได้นะโอเคมะโอเควันนี้ลากันไปก่อนครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย